เป็นประจำในทุกๆวันที่ห้องแม่และเด็กของทัณฑสถานหญิงธนบุรีจะเปิดให้ผู้ต้องขังที่คลอดบุตรภายในเรือนจำได้เข้ามาใช้เวลากับลูกน้อยเพื่อให้แต่ละคนได้ทำหน้าที่แม่แม้จะยังคงถูกคุมขังอยู่ในสถานที่แห่งนี้ก็ตาม เช่นเดียวกันกับผู้ต้องขังคนนี้ที่อดีตเคยตั้งครรภ์และคลอดบุตรในทัณฑสถานแห่งนี้เมื่อได้รับการอบรมจากเจ้าหน้าที่ในการเลี้ยงดูเด็กอ่อนทุกวันนี้เธอก็ใช้ความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติจริงผันตัวมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กในที่สุด
ก็มาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ ก็ที่นี่เขาจะมีโครงการตั้งครรภ์คุณภาพของวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย มาให้ความรู้ว่าตอนตั้งครรภ์เราต้องควรทำตัวยังไง กินอาหารแบบไหน แล้วก็ มีการออกกำลังกาย ดูแลสภาพจิตใจว่า ตอนตั้งท้องเนี่ย ไม่ให้เครียด แล้วก็พอ มา ได้คลอดลูกเสร็จใช่ไหมคะ ก็จะมีโครงการสร้างคนดีที่ขวบปีแรก
โครงการดังกล่าวเป็นโครงการกำลังใจในพระดำริของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาก้าวเข้าสู่ปีที่แปดแล้วที่จัดให้มีการอบรมกับผู้ต้องขังหญิงแม่ลูกอ่อนและผู้ต้องขังหญิงที่กำลังตั้งครรภ์เพื่อให้มีความพร้อมในการเตรียมตัวในระหว่างตั้งครรภ์ก่อนคลอดและหลังคลอด นอกจากนี้ภายในทัณฑสถานหญิงธนบุรียังมีกิจกรรมอื่นๆที่ให้ผู้ต้องขังหญิงได้ทำในระหว่างที่อยู่ในที่แห่งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตอีกด้วย
พอเมื่อเราได้ก้าวเข้ามาแล้ว ที่นี่เขาก็จะมีโครงการแก้ไขฟื้นฟูสมรรถภาพจิตใจของผู้ต้องขัง จะมีโปรแกรมดูแลแก้ไขฟื้นฟูช่วงแรกของที่รับเข้ามาเลย เราก็จะรู้สึกว่าเอออย่างน้อยๆเจ้าหน้าที่ใส่ใจ ที่นี่ก็จะมีผู้ต้องขังด้วยกันเนี่ยคอยช่วยเหลือกันและกัน คอยจะอบรมคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน จะมีจิตสังคม แล้วก็มี เกี่ยวกับและยิ่งของเรื่องคดีเนี่ยก็จะมีทนายเข้ามาพูดคุยด้วย จะมีคลินิกจิตสังคมเพื่อปรึกษาเรื่องของคดีความสำหรับคนที่ยังไม่ตัดสินสำหรับคนที่เข้ามาใหม่
ขณะเดียวกันทางทัณฑสถานหญิงธนบุรีก็ได้น้อมรับแนวพระดำริจากพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภามาปรับใช้ภายในทัณฑสถานแห่งนี้เพื่อให้สภาพร่างกายและสภาพจิตใจของผู้ต้องขังเป็นไปในทางที่ดีขึ้นก่อนที่จะพร้อมกลับคืนสู่สังคมต่อไป
คือในส่วนที่ทัณฑสถานหญิงธนบุรีดำเนินการเนี่ยนะคะก็มีตั้งแต่โครงการ ดูแลผู้ต้องขังในเรื่องสุขภาพกายโดยเฉพาะผู้ต้องขังตั้งครรภ์ เข้ามาเนี่ยก็จะมีโครงการในเรื่องของ การตั้งครรภ์คุณภาพแล้วก็สร้างคนดีที่ขวบปีแรกก็ได้รับความ อนุเคราะห์จากทางสภากาชาดไทยในการจัดอาจารย์มาอบรมในหลักสูตรนี้ทำให้ผู้ต้องขังสามารถดูแลสุขภาพตนเองแล้วก็เด็กที่อยู่ในครรภ์เนี่ยเพื่อจะจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี
การเสริมสร้างความรู้ความสามารถและทักษะให้กับผู้ต้องขังในทัณฑสถานนั้นถือเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นการสร้างโอกาสครั้งใหม่ให้กับผู้ที่เคยก้าวพลาดในชีวิต ได้กลับมามีความพร้อมที่จะใช้ชีวิตได้อย่างปกติในสังคมอีกครั้ง กษกรประดับมุกถ่ายภาพ ณัฐพงษ์รอดกันภัย ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน